Hi วันนี้นะคะเราจะมาสำรวจตลาดตรง จุดวัดอุณหภูมิของหน้าอุทยานภูหินร่องกล้านะคะอันนี้เป็นหน้าอุทยานภูหินร่องกล้า เราจะมาดูกันว่าตลาดตรงนี้นะคะเขา ขายอะไรกันบ้าง
น้ำปลาตาปลาซิวน้ำปลาตาปลาซิวน้ำปลาตาสับปะรดน้ำปลาตาสับปะรดน้ำปลาตาแม่พลอยน้ำปลาตาแม่พลอย
นะคะ อย่างแรกเลยคือรถน้ำปลามาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ
ไข่ไก่ครับไข่ไก่ไข่ไก่ครับไข่ไก่ ถุงทองหมอนทองครับทุก
มันก็จะเป็นหมวกนะคะ ฮะมีลาบูบูด้วยเธอ มีลาบูบูด้วย น่ารักนะ ของก็จะเป็นพวกหมวกนะคะ น่ารักน่ารัก เป็นหมวกไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่ง โซนนี้ก็จะเริ่มเป็น ของกินนะคะ Baby Carrot นะคะ น้ำจิ้มหมากระทุหมูกระทะเฮ้ยเขาบอกน้ำจิ้มอร่อยนี่ เดี๋ยวเราซื้อน้ำจิ้ม บัวหิมะ เซียนท้อ อะโวคาโด นี่เธอ ลูกไหน พีชหวาน อะโวคาโดเธอ นี่เขาให้ชิมเมลอนด้วย พิซซ่าช็อกโกแลต ค่ะเดี๋ยวก่อน
กินเลยมีบริการปอกให้ได้นะคะหนูให้พี่ลองชิมฟรีค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เซียนท้อนะคะเซียนท้อนี่ มีเบบีไหม อ๋อ อะโวคาโด เมลอน กะหล่ำปี แครอท เยลลี่รักผัวเธอ อันนี้คือใครรักผัวต้องซื้อไปฝากนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ ก็จะ ครึ่งหนึ่งนะคะ จากตลาดตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นพวกหมวก อ cเซสซอรี่ ผ้าห่ม ผ้าพันคอ แล้วก็ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นพวกอาหาร พวกบ๊วย พวกน้ำจิ้ม อะโวคาโด ตรงนี้ก็จะเป็นเผือก <laughs> เหมือกอะมันเผาร้อนหวานๆ ไข่ปิ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวสวยๆ อันนี้เมื่อก่อนขายกาแฟนะ ตรงนี้นะ เมื่อก่อนขายกาแฟ ก็ซาลาเปานึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ปิดไม่แน่ใจว่า ปิดชั่วคราวหรือเปล่า สวยนะอากาศดี นี่เดี๋ยวจะให้ดูวิวสวย นี่ ตรงนี้คือหน้าอุทยานภูหินร่องกล้านะคะ ตรงนี้ก็จะถึงนะคะ ยินดีต้อนรับผู้พิชิต 111 โค้งมองเห็นไหมเนี่ยบ้านดอยน้ำเพียงดินนะคะ แล้วก็จุดวัดอุณหภูมินะคะ ก็ เดี๋ยวคิดเอานะคะ จินตนาการเอาได้ อ่ะ มุมนี้นะคะ นี่เลย สวยนะเธอ บ๊ายบายค่ะ จบการรีวิวนะ